ครึ่งค่ะ พาลูกๆมาเล่นข้างนอก ลูกชาย อันนี้ลูกสาวค่ะ ชื่อมีบุญนะคะเนี่ย มีบุญ สวัสดีค่ะก่อน มีบุญ อันนี้ที่บอกว่าไม่สบายนะคะ ต้องเอามาไว้ที่บ้าน ดูแผลยังไม่หายดีเลยค่ะ แผลน้องยังไม่หายดีเลย แต่น้องก็เริ่มดีขึ้น ดีขึ้นทุกวัน ทุกวันเลยค่ะ ไป ขยับไป เมื่อกี้เอา แม่ เดี๋ยวแม่เตะให้ เอามานี่ ไป อันนี้ก็ชอบเตะบอล เตะบอลดี ชอบเล่นบอลมาก เหนื่อยแค่ไหนก็สู้ๆนะเนี่ย อันนี้ก็ตัวอะไรคะเนี่ย <laughs> ตัวอะไรคะเนี่ย โอ้ย วันนี้มีลมพัดสบายหน่อย ร้อนอยู่นะคะ ในแดดร้อน น้องใกล้จะดีขึ้นแล้วค่ะ ก็รักษากันไป หายเมื่อไหร่ก็ส่งคืนแม่เขา เอาไปไว้ที่สวน ไปไว้กับเพื่อน แอปเปิลก็เต็มต้นนะคะ แอปเปิล มันร่วงหมดแล้วค่ะ ไม่มีคนกิน แต่มันไม่ค่อยอร่อย ไม่ค่อยอร่อยเท่าข้างทางค่ะ ข้างทางจะอร่อยกว่า ชอบแอปเปิลเปรี้ยว กินกับน้ำพริกอร่อย ไงเนี่ยเกิดพากอนอาจอ กอนครู แล้วก็กอนกวย <laughs> มาเล่นในสวน สเกลหนึ่งส่วน ออกไป หลังจากกินข้าวเสร็จ กาโดยลองดีหน่อย แล้วเกิดโจ พากอนกอนออกมา แล้วโจเกล ไปก็จะดึงเจอ หงุดหงิดเนาะ อยู่แต่ในบ้าน พาออกมาตากลมตากแดด ที่ปลูกไว้นะคะ แตงกวา มะเขือเทศค่ะ อยู่หลังสวนนี่แหละ มะเขือเทศกำลังดกเลย แตงกวาก็ได้กินแล้วนะคะ ลูกหนึ่ง ตอนนี้กำลังดกเลย กำลังขึ้น ต้นพริกก็สวยนะคะ ต้นพริกสวย ใบกะเพรา ต้นมะเขือก็สวยนะคะ
ถ่ายอัน
ถ่ายพี่ปุ้งด้วยค่ะ อีพี่ปุ้งค่ะ แอปเปิลร่วงเต็มเลยค่ะ ปลูกข้างๆต้นแอปเปิล ចុះផឹកក៏បឿនចាเด้อ บ่ចុះក៏บ่บืนจ้าจ้า